เธอจะหายไปรู้ไว้นะเธอนะว่ามีคนที่เหงาใจเดี๋ยวจะคิดไปไกลว่าเธอไม่รักกัน
ก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากต้องการเธอเหลือเกิน อยากให้เธอได้คุยให้เพลิดเพลินเธอเธอมาสักทีไหม อยากให้เธอ
โอเค
โอ้ยคิดถึงเลยไม่เจอกันมาโอเคนะคะนะคะ รู้หรือเปล่าคนที่เขาไม่อยากเจอ นะคะ โอ้ยคิดถึงเลยไม่เจอกันมาโอเคนะคะนะคะ รู้หรือเปล่าคนที่เขาไม่อยากเจอ
เสียงปรบมือดังๆให้กับเอมมี่แม็กซี่ น้องเจลิงก่อนมาลายพี่ชายแฮกนะครับเน็กสแตมออฟพิวสิทธิ์แอนธิดารัตน์และบิวบิสกัน
ขอบคุณครับ
พรุ่ง
ขอบคุณครับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ฮะ
เชิญพ่อแม่พี่น้องไปบวช
พระบวชนาคกับพวกเราเนาะ
ใช่ครับแปดโมงนะที่วัดบูรณสิทธิ์
แล้วก็พวกพวกเรายังอยู่คืนคืนนี้พวกเราอยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่แล้วพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ได้เจอพวกเราแน่นอน
ไปลำหน้านาคนะฮะอ่าแต่เดี๋ยวนะครับช่วงนี้ปรบมือดังๆให้กับศิลปินของเราด้วยนะครับเดี๋ยวอยู่บนเวทีเลยเดี๋ยวเรา
แน่นอนแน่นอน
ขอบคุณค่ะ
เข้าสู่พิธีการ
โอเค
นะครับเดี๋ยวเราเข้าสู่พิธีการในช่วงนี้แล้วกันนะครับและในลำดับต่อจากนี้นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับสามนาคของเราเลยดีกว่านะครับนาควินภูริวัฒน์สิงห์ครีบุตรนาคปุ๊บปั๊บอนันต์สิงห์ครีบุตรและนาคปลายสราวุธคำสามปอน วันนี้สามนาคด้วยกันนะครับแล้วก็เรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ทั้งสามนาคด้วยนะฮะเรียนเชิญนะครับคุณอภิชาติสิงห์คลีบุตรนะครับคุณขวัญยาดาสิงห์คลีบุตรนะครับคุณชัยรัตน์ สิงห์คลีบุตรนะครับคุณลัดดาสิงห์คลีบุตรนะครับคุณเดชาคำสามปอนและคุณแม่แสงจันทร์คำสามปอนนะครับนี่คือคุณพ่อคุณแม่นะครับของพ่อนาคทั้งสามท่านนะครับในวันนี้นั่นเองนะครับ อ่านะครับได้เห็นหน้าค่าตากันนะครับ บางท่านอาจจะไม่ได้ไปร่วมงานเมื่อเช้านี้เนาะนะครับ ก็มาร่วมงานช่วงเย็น แล้วก็พรุ่งนี้เวลา แปดนาฬิกานะครับนะครับ จะเป็นการนำหน้าเข้าพัทธสีมาวัดบุรณสิทธิ์พระเจ้าใหญ่ ผือบังนะครับ พระเจ้าใหญ่ผือบังนั่นเองนะ เอาละครับและเดี๋ยวช่วงนี้นะครับ เราจะเข้าสู่พิธีการในช่วง